เอาแล้วครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมมาอยู่กับผมกับสิบสองไทม์แล้วก็พี่ไทม์ที่ลอยอยู่บนฟ้านะครับผมนะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาทำการเล่น Minecraft นะครับ
พี่ไทม์เป็นเทพเจ้า
แต่ Minecraft ในวันนี้นะครับ เป็น Minecraft Speed Run นะครับผม Speed Run
เย่
เฮ้ย
โอ พี ก็คือเราจะมีของ โอ พี ทุกอย่างเลยนะครับ
ว้าว
นะภารกิจของเราคือแค่ไปหาปัญหา Ender แล้วก็ข้ามกอยให้ได้นะครับผม Speed Run โอ พี วี เอส อะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวอะไร
อะไรวะ
Gamemode
โอ้โห
Gamemode บูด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 ไปแล้วกู
เออ
จังหวะนี้
ไปแล้ว
เนี่ย
ไปเลย
ไปไปไปดีกว่าไปไป
กลัว
สวัสดี
กลัว
พี่ไป
ครับ สวัสดี
โอ้โห
สวัสดีครับ
มันเปิดได้ของโหดไปเลยวะ
เอา
เฮ้ยพี่แบงนี้ไอ้
โอ้โหโอ้
ของมาให้
โง่
ผมมีของมาให้
ไปทางไหนไปทางไหน
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น
ดูดูดูไหนล่ะโอ้
โอ้ยไอ้มันตามพี่เฟรมว่ะมันตามพี่เฟรมว่ะตามพี่เฟรมว่ะ
โอ้ โอ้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 
เน่สวัสดีครับ
โอ้ย
สวัสดีครับ
พี่โดนไฟพี่โดนไฟเผา
มาแล้ว
สวัส
ไอ้บ้ามึงอยู่
อุ้ย
ดีปล่อยมันไปเลย
ไหนเนี่ย
fireball fireball
fireball อีเก้มันเดือดจังวะ
โอ้กูวิ่งอยู่พี่กูวิ่งอยู่
fireball fireball fireball
โอ้ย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 เจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ยิงเลยเออ นั่นแหละ นั่นแหละเอาเป็นโดนอะไรอยู่วะน่ะ
เจ็บจัดเจ็บจัดจัด อืมอืมอืม
ไม่โอ้ทางออกทะเลเหรอเนี่ย
เฮ้ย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 ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วจังหวะนี้
ไปทางไหนเนี่ยไปทางไหนเนี่ย
ผมต้องเอาไอ้นี่แล้ว
พี่ออกทะเลว่ะ
อืม ไม่ได้เลย
เอ้า
ไม่ได้เลย
ออกไปทางนู้น
นี่
ไอ้มอนไม่บอกกูเลย
เออ
เอาไปเลยบอส
ไอ้มอน
นี่ยิงเลย
เคบอสว่ะ
เดี๋ยวได้กันเนี่ย
ลำแสงเอื่อยเฉอย
แสงเอื้อยเฉยอยู่ไหนวะโอ้โห
ไม่ได้เอ่ยช้า
ไปนู้นไปทางนู้น
เอาไม่นะ โอ้
ไปไปไป
เราต้องว่ายน้ำไปว่ะม่อน
ใช่ใช่ใช่โอ้โหโดนเฉย
มอนไม่บอก
ได้แล้ว
เฉยห้านาที
มอนมอนไม่บอก
ไงล่ะ
ว่ะพี่
กูเลยเนี่ย
ไงล่ะ
ห้าทีเลย
ไงล่ะโดนลำแสงเอื่อยเฉอยเลย
เค กินนมกินนมเพื่อล้าง
เฮ้ย ไม่ได้แล้วอ่ะ นี่
เออต้องกินนมต้องกินนม
เออมีนมไหมมีนมไหม
ต้องไอ้นี่แล้ว
ผมต้องหาว่ะ
มีนมบ้างไหม โอ้ไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ยไปแล้วเว้ย
ห้านาทีว่ะแป๊บ
อะไรครับ
มันกำลังให้จบเรือกู
เอ้ยดีแหละ เออเออ
ว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปว่ายน้ำไปก่อน
เออ เออ
เออ
เอ๊ะสวัสดีครับท่าน
โอ้ ย
สวัสดีน้องหมี
สมาชิก
โอ้โหตาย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 
ฟิว
สวัสดีครับท่านสมาชิก
ฟิว
เฟลพี่นกพี่นกพี่นกพี่พี่พี่
อะไร
เอ่
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อ
พี่กำลังว่ายน้ำไปอยู่
อันนี้อะไรเนี่ย อัน
โอ้ยพี่หมีไล่ฆ่าพี่หมี
ไหนมึง
โอ้นั่นแหละตัวนั่นแหละ
มันไล่ล่าพี่ อู้หมีไล่ฆ่ากูไอ้ทำปล่อยหมีมาฆ่า
ตัวนั่นแหละของดี ของดีตัว
มาแล้ว
กูเลยเนี่ย
นั่นแหละ
เข้า
เออ
มึงดูดิทำมึงมาดูดิหมีไล่ฆ่ากู
ของดีนะสวัสดีครับ
เชี่ยอะไรเนี่ยมีไม่ได้ฆ่ากันแล้ว
หมีไม่งดูดิ
สวัสดีครับมีหมีด้วยเหรอหมี
ยี่หมีว่ายน้ำโคตรเร็วเลย
เชี่ย
ขั้วโลกเหรอ
อย่ามายุ่งกูไอ้ปา
เออ
เออสวัสดี
โง่
นี่ตีไป
ครับท่านสมาชิก
นี่ปลาโอ้นี่ปลานี่ปลาอะไรเนี่ยประยุทธ์ไปเนี่ยเราอะ
เฮ้ยอะไรอะไรครับอะไรครับปาโง่แกทำให้ฉันดูแย่
เต็มไปหมดเลย
อุ้ย
เราแสงเอื่อย
โอ้
ไปไปไป
เฉ
ย
ไปไป
อย
โอ้โหมาทุกอย่าง
เดี๋ยวเมื่อกี้หมีอะไรครับ
ดูที่พี่เฟรมหน่อยดีกว่า
อะไรครับไม่มีครับอะไรครับ
สวัสดีครับอ้าวไปไหนแล้วเนี่ย
เอาดิ
เอ๊ะอะไรครับอะไรครับปุ๊บเดี๋ยวดำน้ำดำน้ำไอ้โอ้โห
อะไร อะไรสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ย
ไอ้เต็ม
โอ้ยมันปล่อยปลาปักเป้ามากัดพี่โอ้ย
เป้ามึงแค่เป้ามึงเอ้ยเอ้ย
กูตาย เอ้ยเปิดปลาอู้อย่างเยอะดำน้ำดำน้ำโอ้โหโอ้โดนชาร์จโดนชาร์จ
ครับ น้องตรงครับน้อง
โอ้โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่กับดักระเบิดชัดๆเลยเนี่ยอันเนี้ย
ตายตายตายโอ้ยโอ้ยตายตายตายโอ้ย
โอ้ยตายเลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยพี่จะตายเพราะไอ้นี่ไม่ได้นะไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
จะตายจะตาย ปลาปักเป้ามันแรงนะ
ยิง
อะไร
ทาม
มันยิงมันพวกเรายิงมัน
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเอาว่ะอุ้ยโดนกุดช้า
Fireball Fireball
โอเคโอเควิ่งวิ่งวิ่งหนีหนี
ไฟ
พี่โดนกุดช้าม่อน
หนีหนี ใช่เออใช่พี่กูช้ากูช้ากูช้าห้า
Fireball Fireball
พี่ขุดช้าด้วย
ทีอ่ะ
เอาเป็นอะไรดีวะเนี่ย่เอาเอาเป็นอะไรดี
แค
ช้าห้าทีกูช้าห้าที
โอ้ชาร์จช้ามากชาร์จดาบช้ามาก
เออ นี่ดีกว่านี่เลย
เฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้อย่างไร
เออ
มันเสกบอสได้ด้วยเหรอบอสไอเนี่ย
บล็อกด้วย
ไปง่ายดิ
แค่
เอาเล่นใหม่แล้วไปไหนแล้ว
ให้ตายเถอะ ห้านาที
อยู่ไหนวะอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่เหรอ
อืม จะหาได้ช้อน
สวัสดีครับท่านสมาชิกสวัสดีครับท่าน
เอ้ย
ให้
สมาชิก
ชิบหาย
ตายเถอะ
สวัสดีครับท่านสมาชิกสวัสดีครับ
โอ้ตัว
อะไรวะเนี่ยย้ายย้าย
ตัวสตีน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตัวสตีน
สวัสดีครับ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 
เอาวะเอาวะเอาวะ
โอ้ตัวสตีนของจริงเลยชักเกอร์
สวัสดีครับ เออสวัสดีครับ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 
โคตรไกลเลย
โอ้โหมึงวางไว้ขนาดนี้มึงไม่ให้กูไปก็ได้นะ
เออเออเออท้อแล้ววันท้อแล้ววัน
เอ้ยเกือบไปเกือบ
โอ้ยพี่โอ้
เอ้ยนี่เด้นี่เด้
ยยืน บอกเลยตัวสตีนมากเลยชักเกอร์เนี่ยโอ้
นี่นี่เด้
ชักเกอร์
โอ้
ชักเกอร์คือตัวไหนวะ
นี่เด้นี่เด้เออเออโดนปลาโดนปลา
โอ้ยโอ้ยป๊อปพอแล้ว
บอยอู้เยอะมาก
พี่อย่าเอาปักเป้าไปตรงที่ฉัน
สวัสดีครับท่านสมาชิก
ข้ามทะเลกันเนี่ยไอ้เหี้ย
มันมีแต่ทะเลแบบบอสมึงเอาแบบอะไรมาให้เนี่ย
ไม่มีเลยว่ะ
ทะเลเยี่ยว
สวัสดีครับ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 
นี่ไงพี่รู้ป่ะทำไมเราถึงมีแบบเยอะ
ทำไมทำไมทำไม อะไรวะ
เออเราจะไปหาวันพีซพี่
เอาเราไปหาวันพีชโอ้ดูสุดยอด
ราชาแห่งโจรสลัด
กู
ไปข้างล่าง
กูเริ่มท้อกับวันพีชแล้วเนี่ย
สวัสดีครับเอ้ยโดน
ไปพี่
ดิ่ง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 
ไม่ได้คน ไม่ท้อแท้กับชีวิตนะ
เฮ้ย ท้อนะแต่ไม่ถอย
พี่เฟรมไหนดิพี่เฟรมไหน
ไม่ได้พี่แหลกอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันมันหลุดแล้วเอายังยังยัง
ไอ้บอสยังโอ้ยัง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 
โอ้ตกใจหมดเลยเดี๋ยวว่าพี่
พี่เปิดแบบเยอะ
เฮ้ยไม่มัน
เฟรม
ก็เลยแหลก
ปล่อยปลาปลากระเป้ามากัดพี่
สวัสดีครับ
ไปทุกคนไปทุกคนไป
สวัสดีครับ
เฮ้ยนี่ซิกแซกแบบใบแบบซิกแซกใบแบบซิกแซก
เออ นี่ละกัน ซิกแซกไม่ได้แล้ว
โอ้โห
แอะ
โอ้ย โอ้มันชาร์จแบบมันชาร์จโอ้มันชาร์จโอ้แรงแรง
เอาเนี่ย
โอ้ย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 เยอะจัดเยอะมากบอสมันมันรังแกพี่
สวัสดีครับ
โอ้พี่ กูก็โดนกูก็โดน
มันปล่อยฝูงปลากระเป้ากัดพี่อะบอส
ครับท่านสมาชิก
โอ้
เออเออเออ
โอ้กูมีกูมึงโดนแค่ปักเป้าใช่ไหมกูโดนทุก
สวัสดีครับ
เราเจอ
เออดู
ตัว
เกาะแล้ว
เลยดูเลยดูเลยเออนั่นแหละอ่ะเอาอีก
เราเจอเกาะ
โอ
สักตัวหนึ่งสวัสดี้
ยากยาก
เอ
ครับ
ยากลำบากเหลือเกิน
อไอ้มัน มันกลั่นแกล้งมันกลั่นแกล้ง
ครับ
โอ้ยเอ้ยพี่
เออ
เฮ้ยลงมาช่วย
เกิดอะไรขึ้นวะวะ
เฮ้ยไม่ไม่ได้นะแกจะเป็นแบบไม่ได้ลงม
โลมาเหรอมีโลมาเหรอ
ลงมาช่วยลงมาช่วยลงมาช่วย
า
เจ๋ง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 ดีแหละ
โง่
เดี๋ยวโลมาดีโลมาดี
โอ้โอ้พี่พี่พี่มันเอามันเอา
creeper
ไม่ได้แล้ว
โอ้แม่งเล่นแต่ปักเป้าอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
เออปักเป้าเพียบเลย
เล่นเลย
ปักเป้า
แบบฟัก
ปักเป้าแล้วมันกระเด็นด้วยกระเด็นกลับอ่ะ
จืดแอะ
เออมันมันได้ยินเสียงอะไรนะ
เป็นไง
เกมไม่อยู่กับพี่เฟรมบ้างเหรอวะเนี่ย
นี่ปักเป้า
เออ
สวัสดี
ดีแล้วดีแล้วอย่าเพิ่งยุ่งกับพี่เลยนะ
พี่
โอ้ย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 ลอย
เปล่า
โอ้ยลอย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
โอ้กูโดน
ท่าน
มึงดู
ชักเกอร์
สมาชิก
ดิ
สมาชิกต่อนี่เดี๋ยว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 
ชักเกอร์
โอ้ยพี่มาเป่าอีกแล้ว
นี่เดี๋ยว
บอกโง่
ไปเลยลูกพ่อ
อู้ อู้เป็นร้อยเป็นร้อยโอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ยลอยลอยลอยเอ้ยเอ้าอยู่กับ
เอ้ ย อะไรทำอะไรท
ร้อยร้อยโอ้ยดีดีดี
พี่เฟรมเหรอเนี่ย นี่อยู่กับพี่เฟรมเหรอเนี่ยเอ้าโถ่เอ้ย
อะไรครับอะไรครับบอลอยู่ไหนไอ้บอลอยู่ไอ้บอลอยู่ข้างเราว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ำไม่เอา
ไอ้บอลอยู่ข้างพี่
เฮ้ยทำไมไม่เนี่ย
บอลอยู่ข้างพี่ไอ้
เก่งแล้วพี่เก่งแล้วพี่
เอออย่างนั้นแหละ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 
พี่พี่ถึงบอลแล้วบอล อู้
ทางนี้พี่ทางนี้นี่
ดำน้ำดำน้ำดำน้ำ
น้ำดิน้ำดิ
โอ้ปักเป้ามาปักเป้ามากัดพี่โอ้โหเป็นร้อย้
โอ
ปักเป้าบ้าเป็นร้อยเลยวะเนี่ย โอ้ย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 
เหี้ย ไอ้สัตว์ถ้าเกิดถ้าเกิดมึงอยู่ญี่ปุ่นกูจะทำมึงซาซิมิแรกให้หมดเลยไอ้เหี้ยนี่
เออ
ไอ้พวกเปานางโง
กูจะแดกมึงให้หมด่ กูจะแดกมึงให้มาศูนย์พันไปเลยนะปักเป้า
โอ้โหดูดูมันพองโต
สวัสดีครับ
โอ้โห
เนี่ยเราต้องอยู่บนฝั่งอยู่บนฝั่งน่าจะปลอดภัย
สวัสดีครับ
เคไอ้เหี้ยไอ้พวก
วันอยู่บนฝั่งมัน
ดีครับ
โอ้บิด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 
สวัสดีครับ
โอ้โอ้ปายาใส่
อะไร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 
เฮ้ยเฮ้ยมี Ender Pearl ด้วยเฮ้ย
ไอ้ได้ดอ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 โอ้
เอ้ยเยอะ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 
ฝูงพ่อมด
ได้อย่างเงี้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วสวัสดีครับท่านสมาชิก
เกินเกินนี่เกินนี่เกิน
โอ้
ไม่ไกลว่ะ
ย โอ้ยปักเป้า
ไม่ไกลที่ไหน
เปล่าเอ้ยไม่โดนเหรอโถ่เอ้
ไม่โดนไม่โดนครับไม่โดนดิซิกแซกซิกแซกดีไปนะแบบซิกแซก
ยอะไรวะอะไรวะ
โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโอ้โอ้โอ้ย
เออนั่นแหละนั่นแหละลูกพ่อเอาเลยเอาเลย
โอ้ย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 ก็เจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้
เอาเลย เอาเลยเอาเลย
มันต่ำรัวๆเลยหนาม
เอ้ย
โอ้ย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 โอ้ดูดิโอ้โคตรรัว
อะไร
รัวจะจัด
ไม่ได้นะไม่ได้ละไม่ได้ละ
อะไรอะไร ครับอะไรครับอะไรครับไม่
ไม่ได้ละ
รัวจะจัดรัวจะจัด
ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไอ้เน่
อันนี้บอส
อะไรอะไร
เออ
สวัสดี
อะไรอะไร
เอ้ยเอ้ย
ครับสวัสดีครับ
ดีอะไรล่ะ
สวัสดีท่านสมาชิก
สวัสดี
โอ้ตาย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 
กูไปแล้ว
นี่มันเอามาป้าปล่อยใส่กูมาล้านตัวเลย
สมาชิก
ยังไม่กูยังไม่ใกล้เลยม่อนอีกไกล
ขังว่ะไม่ขังว่ะ
เดี๋ยว
ไปแล้วกูไปแล้ว บอนไม่ต้องห่วงนะบอน
โอ้ ตายตายตาย ตาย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 
เฮ้ยโดนพลิกปักเป้าตายเนี่ย
เฮ้ยมึงจ้อยมาบอนดู
ไอ้มึงปล่อยมึงดูมันปล่อยมันดิ
เฮ้ยแมงมุม แมงมุมแมงมุมอันนี้เนี่ยนี่เนี่ย
บอนเดี๋ยวพี่จบเกมให้บอนเองไม่ต้องห่วง
เออพี่
เอ้ย
เร็วพี่เร็ว
ไอ้เนี่ยไอ้เนี่ย
มันจะถึงฝั่งฝันแล้ว
เอาไปเร็วพี่
ถึงฝั่งฝันแล้วบอน
ล้านเลย
โอ้มึงเอาอะไรมาเข้าไอ้เหี้ยเนี่ย
อย่าโคตรไกลเลยตายเถอะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ตายเพราะปักเป้าด้วยนะ
ได้เลย
พ่อ
มึงม่อน
อยากได้เพิ่มอยากได้อย่างอื่น
มึงอะมันเป็นทาซิมิไอ้เหี้ย
อยากได้อย่างอื่น สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
ไกลเลยพี่ทาง
โอ้ย โอ้ย
ทางมันไกลจังวะพี่
เรื่อง
ไม่
นะ
จะ
อะไร
ทางมันไกล
ตายแล้วเนี่ย
ฮะ
จังพี่
พี่พี่ดูดิมีตัวอะไรเต็มเลย
โอ้ย โอ้ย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  ไอ้ทำกูตกลงมาจากเหว
เอาใช่เหรอ
ดูดิ โอ้ยปักเป้าเอาปักเป้าตามมาถึงนี่เลยเหรอเนี่ย โอ้ยเหี้ย
บอกแล้วไอ้เหี้ย
ปักเป้ามาอยู่ได้ทุกที่เลยอะพี่
โอ้ยมึงเป็นสัตว์น้ำหรือสัตว์อะไรวะเนี่ย
มันโคตรโอพีเลยอ่ะ
โอ้
เอา
โอ้
เอา
โอ้ โอ้ โอ้จะตายจะตาย
เฮ้ยผมชอบปักเป้าจังเลยว่ะพี่
กินก่อนกินก่อนกินก่อน โอ้พี่สุดยอดเลยวะ
ทั้งน่ารักแล้วก็มี damage ด้วย
กูไม่ได้ชอบมันเลย
เออมันเดือดมันเดือด
สวัสดีครับ
เป็นสมาชิก
โอ้มึงถามกูหน่อยเดี๋ยวกูชอบมันไหม
สวัสดีครับ
อ่ะ กูไม่ได้รักมันเลย
สวัสดีครับ
เดี๋ยวขึ้นบนก่อน
รักคิดว่าพี่เฟรมมากกว่าอีกไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยมันตัวตัวเหี้ยนี่มันตัวน่ารำคาญชิบหายเลย
เออดิปักเป้าโคตรน่ารำคาญเลย
สุดยอดเลยอ่ะ
ไม่เคยเกลียดตัวเหี้ยนี่นี่มาก่อนเลยนะ The best of the fuck
มันน่ารำคาญกว่า creeper หนึ่งพันตัวอีก
อุ้ย
The best of the fucking Minecraft เลยเหี้ยตัวปักเป้าเนี่ย
เออสุดๆอ่ะเกินไป
โอ้โอ้กูให้กูให้อะไรเหี้ย โลด the fucking ignore ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ อยู่ไปได้อยู่ไปได้
เดี๋ยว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 
โอ้มึงตาปักเป้าแล้วเหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> บอลบอกกูไม่ไหวแล้ว
อะไรวะอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
พี่
อะไร
ไม่ได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันเจอแล้ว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 
มันเจอแล้วเหรอ
โอ้
ว่ามึงเจอแล้วเหรอมอน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มึงทำได้มอนมึงทำได้
ต้องต้องทำขัดขวางขัดขวางขัดขวาง
พี่
ขัดขวางวะขัดขวางวะ
เอาเลยยิงมันยิงมัน
โอ้มึงมาทุกอย่างเลยมึงจะเป็นโอ้โห
ยิงมันยิงมัน ยิงมันเร็วยิงมัน
ขัดขวางวะ
โอ้โอ้โอ้พี่
ยิงมัน
ขัดขวางตัววิธี
ยิงมันอย่าให้มันขุดอย่าให้มันขุด
เจมันขุดวะ
สวัสดีครับท่านสมาชิก
มันเดือดเกินไปแล้ว
เฮ้ยมาถึงตรงนี้ผมว่าต้องเอากูวิ่งออกแล้วว่ะกูวิ่งไม่ออกแม่งดูแบบดูโกงเลยว่ะ
อ่า
คืออะไรวะคืออะไรวะ
ไอ้ละไอ้ไอ้นั่นเราอะ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงม่อนพี่กำลังไป
เดี๋ยวผมต้องตามคนคนเดียวแล้วว่ะ
อ่าพี่ ช่วยกูดิ
เฮ้ยเอาวะเอาวะเอาวะเฮ้ยดีแหละดีแหละเดี๋ยวพี่ยืมให้ไว้ให้
เฮ้ยตกไปตายอ่ะทำไงอ่ะ
อยู่ไหนวะทางไปอยู่ไหนวะ
โอเค
กูยังหาทางไปไม่เจอเลย
ไปอะไรไปไหนไปไหนไปไหน
ไปโลกเอนเดอร์ไง เหมือนพี่เจออะไรสักอย่างโอ้ชัก
เชี่ยเชี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เยอะมากเยอะมากๆ
มันถึงแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันถึงแล้วอ่ะเฮ้ย
โอ้ยเหี้ยมึงจะเอาไอ้ตัวการเดียมาได้ไหม
อะไรนะ โอ
การเตี้ยนลอยน้ำ โอ้ยเดินหนืดด้วยเหรอ
เดือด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 
ไม่ดีกว่าเราคิดไปเอง สวัสดีครับ
ไอ้วันนิ่งๆเลยนั่นมันแบบกูเงียบแล้วไม่ไหวแล้ว
ไอ้เชี่ยเชี่ยพี่มันพี่ต้องพี่ต้องมาเจอพี่ต้องพี่ต้องเจอแบบผมพี่
เดี๋ยวไปวะ
พี่รู้สึกเลยแบบไอ้เชี่ยไอ้ไอ้ปลาเหี้ยนี่มันคือแบบมันคือผัดแม่งคือภัยพิบัติอะไอ้เหี้ย
มัน มันคือทะลุมันทะลุเกาะป่ะทะลุโล่ป่ะ
มันทำมันมันไม่ทันรู้หรอกมันเยอะ
มันทะลุ มันทะลุมันทะลุเอ้ยไม่ทะลุเหรอ
ไม่รู้
จริงเหรอไหนไหน
ไม่ต้องมาไหน
ทะลุป่ะทะลุป่ะ
ไอ้ยปิดประตูเหรอนี่อย่าทุบเลย สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้กูตายโอ้กูตายโอ้กูตาย
ประตูอยู่ไหนวะเนี่ยไม่เห็นเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไหนประตูวะ
เออ
เออนั่นดิ
แล้วโอ้โหแล้วมึงสปอนได้โง่มากเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อย่าบอกมึง spawn bug กันแล้วอะม่อน
เออใช่พี่
จบแล้ว
ใช่เหรอ
จบแล้ว
เออ
บักอีกแล้วเหรอ
เออ
ถามจริง
เออ
<laughs> ไม่นะ
มึงลองมึงลอง Gamemode สามไปดิ
สวัสดีครับอ่าได้เลยได้เลย
ยึดมาหายหมดพวกปาโง่
<laughs>
โอ้ย <laughs> โอ้ my god
ไหนวะไหนวะอยู่ไหนวะ
โอเคโอเคโอเค
ฮะ อยู่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยพี่ลอยชิบหายละกูลอยกูลอย
เหี้ยเอ้ยเมื่อไหร่มึงจะมีที่ดีๆกับเขาบ้างสักทีเนี่ย ดี เอ็น เนี่ย ดี เอ็น ที่เรา gen มาแต่ละที่นะพี่นะไม่มีแต่ดีเอ็น
โอ้โคตรแย่
ทุเรศ
ทุเรศอุบาทใช่ไหม
เจอไม่ได้ทำ
ไม่เจอเจอแต่ spawner ว่ะ
เอาจบแล้ว
ไอ้ spawner คือ
จบแล้ว
spawner อะไรก็ไม่รู้อ่ะมี slime อยู่ข้างในด้วย
เอาจบแล้ว กูดู
แล้ว ประตูมันอยู่ไหนวะเนี่ย
The fuck
What the fuck
มันอยู่ใกล้ๆไอ้รังแมงมุมด้วยอ่ะเออ
ว้า
อ้อย
ใช่มันอยู่ใกล้ๆรังแมงมุมด้วย
อ้อย
อย่าบอกนะว่า
ซึ่ง ซึ่ง ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลย
เออเนี่ยข้างๆมึงอ่ะมี spawn แมงมุม เออน่ะทางนั้นอ่ะ
ขุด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 
เออว่ะไอ้ชี่มีสปายมุมด้วย
เออ
เนี่ยทุเรศชิบหายเลยมีสลามด้วย
แล้วไอ้ ไอ้ประตู มังกรอยู่ไหนวะ
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้วประตูบังกรอยู่ไหน
แจม
เฮ้ย
พี่พี่ต้องลองพี่ไม่มีไม่มี
พี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้วพี่ลงมาแล้ว
โอ้โหอยู่โคตรไกลอ่ะ โอ้โห
อ่าไกล
มันพูดอย่างนี้
อยู่อย่างไกล
ขนาดไหนวะ
ได้เลย
เลยคือ
เฮ้ยมันเป็นกับดัก
เอาง่ายๆคือทางทางที่เดินอ่ะ ไม่มีเออ
เกะบีบีเลยมันมัน
ไม่มีทางที่เดินต้องเดินผ่าน รังแมงมุมมาเออมันถึงจะเจอ
พูดแล้วเบบุม มอน
พ่อมึงใครมันจะผ่านได้วะไอ้เหี้ยพ่อมึงตาย
เฮ้ยกูผ่านได้ พี่ได้ยินเสียงรังมุมมุมป่ะ
ฮะ
สวัสดีครับท่านสมาชิก
โอ้ยโอ้ยไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วโอ้ยโอ้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยกูจะไปยังไงวะเนี่ยแรงงมคือยัง
โอ้
สวัสดีคร
ไงอะ
โห
ับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สวัสดีครับท่านสมาชิก
เอาอยู่พี่เฟรม
ชมรมคนชอบปลาปักเป้า
โอ้
เนี่ยเนี่ยดูดิพี่
เอ้กูตายแล้วมอนมอนกูตายแล้วมอนเออ
กิ๊กน่ารักเลยนะพี่โอ้ย เออตาย
ไป
พี่เฟรมโดนปักเป้าฆ่า
มันเยอะขนาดนี้โอ้
Oh my god
ใช่ไหมที่กูอยากรู้กูจะไปกูจะไปนรกกูจะไปดีเอ็นยังไง
เออ เอาง่ายๆคือทางนี้มันไม่มีทางไปอ่ะ <laughs> พี่เฟรมลอง
จะไป
ที พี มาหาผมดีแล้วก็
เออดูดูดู
ลองเปลี่ยนเป็น game mode ดิเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เปลี่ยนละอืมเดี๋ยวดูดิ
ไหนไหนพี่อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวพี่เก็บบทสามแล้ว
เนี่ยเนี่ยพี่เห็นผมยัง
เดี๋ยวพี่หายอยู่ มันอยู่ไกลเลยใช่ปะเนี่ยเจอละอยู่ไกลเลย
ใช่อยู่ไกลมากเลยเออ
โอ้ไกลใจมอนมากเลยว่ะ
แบบมันต้องเดินตามทางแมงมุมมาเลยอ่ะ
ตามทางมุมคือยังไงวะ
เออ
มันจะมีรางรถไฟอ่ะเดินอ่ะเออ
เออรางรถไฟแมงมุมเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แล้วแบบโอ้โหอย่างไกลแล้วมันไม่มีทางเชื่อมต่อด้วย
ไอ้มอนมอนเดี๋ยวพี่ช่วยไม่ ไม่ถึงพี่จะตายแล้วแต่พี่ก็ยังเป็นวิญญาณมอน
ได้พี่ทางรถไฟอยู่ไหน
เออ
เออ
ทางรถไฟอยู่ไหนกันนี่เนี่ย
อยู่ไหนวะ เออเนี่ยตรงตรงตรงเออขึ้นไปเลย
สวัสดีครับสมาชิกชมรมคนชอบปลา
เออมอน ไปเลย
นี่เหรอ
ปักเป้า
เออเนี่ยทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ไหนไหน
สวัสดีครับ
ซ้ายขวา
เออตรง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 ไอ้ทาง
สมาชิกชมรมคนชอบปลาปักเป้า
ขวาขวาขวาเออขวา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 ไม่ใช่ขวา
ครับ สวัสดี
ขวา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 ตอนนี้ตันดีกว่า
เอาพี่ปั๊บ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 แดกกูแล้วปั๊บปั๊บแดกกูแล้ว
สวัสดีครับ
เอา
ผมอยู่เนี่ยเนี่ยขวาเนี่ยลงไปล่างเออลงไปล่างเออดีแหละดีแหละดีแหละเรายังช่วยมาได้
ครับ ครับสวัสดีครับ
มันมันขวาแล้วขุดขุดขวาแล้วขุดขุด
นี่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ขุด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 ไม่ได้ลงไป
นี่เลยเหรอ
สวัสดี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กลับไปก่อนกลับไปก่อนเนี่ยเนี่ยขุดลงไปขุดตรงเนี้ยขุดตรงนี้แหละ
นี่นะ
มาชิก
เออตรงไป
ลง
ชมรมคน
ลง
ไม่ใช่ไม่ใช่ขวาขวาเออเนี่ยต้นเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอประตูเนี่ยเออไปได้แล้วเนี่ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ชอบปลาปักเป้า อยู่ไหนวะเนี่ย
ฮือเอาว่ะเอาว่ะไปแกถึงพี่จะเป็นวิญญาณพี่ก็ช่วยได้ โอ้
โอ้
เฮ้ยโอ้นี่มันขัดขวาง
ไม่ได้ ไม่ได้อย่าอย่าเข้ามา
เออ
เออ
เฮ้ยน่ากลัวใช่ไหม
เออ
บอลมึงรอดไปนะบอล
เอออย่าให้มันขึ้นมา อย่าให้มันขึ้นมาหรอกลูกๆของข้า
เลือกอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งบอลอีกอันหนึ่ง
อย่าไม่
นี่ได้แล้วบอลลุย
อย่าอย่าขึ้นไม่ได้ห้ามขึ้น
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เหี้ยตัวเหี้ย
ปากกระเป๋า
สวัสดีครับ
ยี่คนปวดเลยปากกระเป๋า
สมาชิก
เอ้ยไปได้แล้วว่ะ
เฮ้ยมันเริ่มมังกรแล้ว เฮ้ยมันจะมีมังกรด้วย จิ๋วเอ้ย สวัสดีครับ
เฮ้ยจะไป
นี่เนี่ย
ไอ้คนโง่
อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
สวัสดี
เว้ย
เออเออเอ้ยเกือบเกือบแล้วโอ้ยปักเป้าตกโลก
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
เอ้ย
ปักเป้าแม่งโคตรปั่นเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
โคตรปั่นเลยจริงปักเป้าไอ้เหี้ยโคตรโหดเลย
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โห
ท่านปักเป้ากำลังรอคุณอยู่
ไอ้พ่อไอ้ไอ้เหี้ย
ปักเป้ารอกันอยู่อ่ะ
ปานาโก เหี้ยเอ้ย
สวัสดีครับท่านสมาชิก
ปักเป้ารอกันอยู่โอ้โหเป็นร้อย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตกใจ
เอ้ ย
ตกใจตื่น
ปักเป้าปักเป้าเยอะจัดเลยว่ะ
โอ้โอ้
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบปลาปักเป้า
โอ้โอ้
มีมี creeper อยู่ด้านข้างด้วยนะหมด
สวัสดีครับ
จ๊ะเอ๋ เดินผ่านเฉยเลย creeper
ไม่ไม่มองด้วย ตุ้ม
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้
ตายตายเออ
โอ้ไม่นะปลาปักเป้าของฉัน นี่แน่อย่าไปอย่าไป
เฮ้ย ไปเลย โอ้ย
กระยากกระยากกระยากเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเริ่มมา
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ท่านปลาปักเป้าของเรา
ปลาปักเป้า
ปกป้องมันไว้
ปลาปักเป้า ปลาปักเป้าตายเพราะปลาเป้าไปเนี่ย
โอ้เอ้ยเอ้ยปลาปักเป้าประกาศได้อยู่ สวัสดีครับนี่ นี่
ติดพิษแบบไม่หยุดยั้ง
เยอะ
สวัสดีครับ
โอ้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 มึงหยุดปักเป้าทีเถอะกูขอร้องละ
แน่สวัสดี
เดี๋ยวเลิก
เหี้ย
ครับ
ยกเลิกเถอะปลาปักเป้า
สวัสดีครับ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
สวัสดีครับ
เอ้ยเกือบได้แล้วม้วนเกือบได้แล้ว
สวัสดีครับ
เออ
ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
เย้พอบด
สวัสดีครับ
โอ้
พอบด
สวัสดีคร
โอ้โหกันเลยพวกเหี้ยนี่
พอมันปลา โอ้โหมันปลารัวๆเลยว่ะโอ้โหมันดูมันไล่ปลา
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย พี เอฟ ซี ตามหาเลยนะเต็มเลยอ่ะ
เอฟซี
โดยพวกเหี้ยพิษ
เอฟ ซี ว่ะ
จะลอยกันสักหน่อยไหมอดี
โอ้โอ้
เฮ้ยลอยได้ว่ะลอยได้ว่ะวัดวัดลอยวัดลอยลอย
เออเนี่ยว่อนลอยได้เลยนะเว้ยเฮ้ยสนใจเปล่าลอยไปยิงเนี่ยเออ
นี่อันนี้ยิงได้เหรอ
นี่ช่วยแล้วเนี่ย
ไม่สนกูไม่อยากลอยเหี้ยโอ้
เฮ้ยลอยแล้วลอยแล้ววัดลุย
โอ้
โอ้ปักเป้าอีกแล้ว
ปกเป้าอีกแล้ว
เฮ้ย ผมชอบปลาปักเป้าอ่ะ
เอาวะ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 
น่ารักมากเลยอะไร
อ่าใช่
ไม่โดน
วัดถึงแล้ววัดถึงแล้วเอ
เหี้ยปักเป้ามันก็เหมือนประยุทธ์เลยเหี้ย
อ ดูมันดักไว้
ชายเป็นร้อยปลาปักเป้าเป็นร้อยเราคอยเธอเป็นล้าน
เอ
โอ้โอ้มีเป้าเป็นร้อยผู้ชายเป็น
อ
นี่แน
หมื่นโอ้ยโอ้ยโอ้ย
่ เออ
โอ้ยเหี้ย
เราลูกสมุนของ
ไอ้เหี้ย
เลยไม่กี่เสาเลยไม่กี่เสา
ข้า ฮัล
ปลา
โอ้โห
โหล
มันก็เหมือน
สมุน
เบลคาโซ
ประยุทธ์เลยเหี้ย
เบลคาโซ
เยอะจัดจัด
นี่มันฟาร์ม Enderman ชั้นดีเลยเนี่ย
เออ
เออ
มันฆ่ามันก่อนบอสฆ่ามันก่อน
นี่แน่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 
เดี๋ยวจุดไหนจุดไหนนี่จุดนี้จุดนี้
เอาวะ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 
นี่แน่นี่แน่
โอ้ โอ้
นี่แน่
โอ้
นี่แน่
โอ้มึงดูมึงดูดิ
นี่แน่
ดูมึงดู มึงดู
นี่แน่
น่าสงสาร
นี่แน่
ให้พ่อมึงเล่นเถอะไอ้เหี้ยปักเป้าอย่างนี้นะ
พวกเป้าเยอะมากเยอะเกิน
ปักเป้าแม่งโคตรแย่เลย
เปิดให้พ่อมึงไป
โอ้พ่อมด มึงดูพ่อมดดิพ่อมดเป็นไรปลากดยาย เฮ้ยแตกแล้วนี่แตกแล้ว
ใครมาทำมาแตกวะ
ไม่รู้
สวัสดี
ไม่ได้แตกดานแล้วพี่ว่ะ โอ้มังกรก็โอ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้า
มังกรกันแกล้ง
อ้าว มังกรทำไมทำกันแบบนี้อ่ะแล้วที่ผมแกล้งมาทั้งหมดนี่หมายความว่าไงวะ
อย่าไกลมังกรแม่งกันแกล้งโคตรไกลเลย
เออ
อ้าวที่ผมทำมาทั้งหมดมันก็เสียเปล่าดิ
เออ เออเออมังกรบอกกูปิดฉากก็ได้วะ
ไอ้ควายเล่นก็ความว่ากูใคร
แย่มาก เออแกล้งปั๊บแกล้งแกล้งมังกร
ระเบิดไปดิ
มังกรแกล้งไม่ได้
พาปักเป้าฆ่ามังกรด้วยวะ
เออนั่นดิ
เฮ้ยลองลองนี่ลองนี่
ว่าแต่ว่ามันยังมีอีกเสาหนึ่งเมื่อกี้ไม่เห็นเมื่อกี้เห็นมันเพิ่มเลือดอ่ะ
หมดแล้วดิ
ไปแล้วไปละ
หมดแล้วใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
ไหนวะ
เรารอเป่าเป่าข้าม
มันต้องรอต้องรอนี่อ่ะต้องรอ
ฆ่าไม่ได้อะ
รอที่มันแบบลงอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันมันจะ
ด
ลงูจอดอ่ะ
เลยไม่ใช่เหรอถ้าเกิดสัตว์
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ช่วยกันช่วยกันเอาวะ
โอ้วางไม่ทัน กระเด็นหมดเลยดูดิ
มาดู
กระเด็นกระจุยเลย โอ้โห
ผมไม่สะกิดมังกรเลยว่ะ
เอาแล้ว คราวนี้ เอ็ม วี พี ก็คือมังกร
<laughs> มังกร
นี่นะครับ
เหี้ยมังกรบอกกูลาดเลย
เหี้ยมาสองคนมาสองคนทีไร
โอ้ อะไรวะ
ทุกทีเลยเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เออสุดปักเป้าอ่ะ
เหี้ยรอบก่อนรอบก่อนรอบก่อนยี่เขาก็ตกลงมาตาย
เออ
เอ้ยเอ้ย
ทุกคนก่อนสำหรับวันนี้
รอบนี้พี่เฟรมโดนปาปักเป้าค่ะ
โอ้มันติดมุมจริงติดมุมอ่ะ
เหมือนเดิมพี่ พี่รู้ป่ะซีดอะ
เออ ยอดเลยไอ้ปักเป้าเนี่ย
ไอ้เหี้ย แล้วนี่ก็เหี้ย